สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกท่านมาฟังท่อนฮุกนะคะ ของเพลงสาวคำชะโนดบ่โทษอ้าย ซึ่งวันนี้นะคะ น้องแคทคนเก่งได้ร้องเกริ่นให้ฟังคร่าวๆนะคะ พอเรียกน้ำจิ้มนะคะ บอกเลยค่ะว่าเพราะมากๆ น้องสวยขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ก็น้องขยันฝึกซ้อมนะคะ ขยันฝึกซ้อมมากทำให้น้องเก่งขึ้นทุกวัน แล้วก็ตอนนี้ก็คือเนื้อร้องของเพลงนี้น้องร้องได้ขึ้นใจแล้วนะคะ เป็นเพลงที่เพราะมากๆเลยนะคะ แต่งโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะคะ ต้องเพราะมากๆอยู่แล้วนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ
หวานวังนาคินมองนี้คือถิ่นดินแดนนาคา ป่าคำชะโนดเคยมา สองเราสัญญาต่อหน้าต้นเดือ ผู้สาวบ้านดุง อายว่าฮักหลายบ่เปิดบ่เบื่อ บัดอายได้อวยคืนเมื่อ ลืมหอดต้นเดือ เจ้าเคยสัญญา มาเถินน้องเอินวอนหา มาถอนสัญญา บ่โทษอายดอกเด้อ
ปังมากๆเลยนะคะ รับรองนะคะ เพลงนี้ติดชาร์ตมาแรงแน่นอนค่ะ เพราะเป็นเพลงที่ไพเราะความหมายดีนะคะ เข้าถึงอารมณ์ของคนอกหักได้อย่างดีเลยค่ะ แอดรอปั่นวิวแล้วนะคะ อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจให้น้องแคทคนเก่งด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆนะคะ จากเพจน้องแคทกัลยาณี และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ